ตอนนี้ก็อยู่โรงพักแล้วเนี่ยมาให้ปากคำเพิ่มเติมในกรณีทรัพย์สินเสียหายใส่แม็ก
เปลี่ยนตัวได้ไหม
มีหน้าที่ของตัวเองนะคะ เราก็เป็นพนักงานบริการตำแหน่งเล็กๆคนหนึ่งนะคะ ไม่ได้แบบมีอำนาจใหญ่โตอะไรขนาดนั้นนะคะไม่ คือท่านก็ไม่คืนมา มันก็ทำให้รู้สึกเราสะเทือนใจแล้วลูกน้องรุ่นหลังๆที่เขามองว่า เราเป็นคนทำไมถึงโอเคเรื่องนะคะพฤศจิกานะคะ ก็มีคณะ แขกนะคะ10ท่านนะคะ มาใช้บริการที่ห้องอาหารจีนฉุกเฉินของหนูนะคะ หนูก็สวัสดีทักทายลูกค้านะคะ แล้วก็พี่ผู้จัดการนะคะ ก็เดินพาลูกค้าไปนั่งที่เก้าอี้ เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรปกติค่ะ จนลูกค้าของ เขาอะค่ะมานั่งที่โต๊ะประมาณ10ท่านได้ค่ะแล้วก็หนูแล้วก็มีคณะด้านในอะค่ะเดินมาบอกว่าท่านสุรสิงห์เนี่ยค่ะต้องการที่จะสูบบุหรี่
ค่ะ
ทางหนูก็อยู่ข้างนอกค่ะบริการลูกค้าอยู่ด้านนอกก็เลยเดินเข้าไปข้างในเพื่อที่จะไปช่วยพี่ผู้จัดการอะค่ะเสิร์ฟน้ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็ หนูก็ได้บอกว่าท่านขาไม่สามารถสูบบุหรี่ได้นะคะในห้องนี้เนื่องจากห้องเราเนี่ยค่ะมันไม่มีตัวดูดนะคะถ้าเกิดดูดไปเนี่ยเดี๋ยวสัญญาณมันจะเตือนและอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นผิดกฎของโรงแรมด้วยนะคะ
ค่ะ
ท่านก็บอกแล้วจะสูบได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าสูบได้ที่หน้าโรงแรมค่ะหน้าแรมเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วท่านก็ ถามว่าทำไมอะไรเงี้ยหนูก็แจ้งไปเหมือนเดิมค่ะว่าไม่สามารถสูบได้ค่ะแล้วท่านก็ถามว่าห้องข้างๆนี่คืออะไร
ค่ะ
สามารถเปิดได้ไหมแล้วก็บอกว่าเปิดได้ค่ะแต่ก็จะเป็นห้องลักษณะแบบนี้ค่ะท่านก็ตอบว่ากูรู้กูไม่ได้โง่
ค่ะ
คือทางผู้จัดการและตัวหนูก็เลยแบบเห็นท่าไม่ดีอะค่ะก็เลย ใช้น้องแนทอะค่ะออกไปเอาน้ำเก๊กฮวยส่วนตัวท่านก็รู้สึกว่าท่านพูดจาไม่ดีและก็เหมือนแบบว่าเหมือนน้องแนทอะค่ะไปท้าทายอำนาจท่านเงี้ยค่ะก็เลยเดินตามน้องแนทมาแล้วก็บอกว่าน้องแนทอะไปท้าทายท่านท้าทายเหรอหนูก็เลยหันไปหาท่านว่าหนูท้าทายอะไรท่านคะหนูพูดจาอะไรไม่ดีใส่ท่านคะท่านมาถึงท่านก็เดินมาตบ หนูก็หันไปหาท่านตบหน้าหนูทำไมคะแต่ว่าวินาทีนั้นคือ หนูแบบไม่ได้ยินอะไรแล้วคือหนูหูอื้อไปแล้วค่ะหู
ค่ะ
อื้อแล้วก็โกรธโมโหมากค่ะแล้วก็
ค่ะ
ตั้งสติก็เลยเดินออกไป ยืนตรงเคาน์เตอร์นะคะแล้วก็ เดินไปหาผู้บริหารบอกว่าหนูโดนลูกค้าทำร้ายร่างกายเนื่องจากหนูให้ลูกค้าสูบบุหรี่
ค่ะ
อะไรเงี้ยทางผู้บริหารก็ ให้เรียกผู้จัดการเนี่ยค่ะ เข้ามาคุยแล้วหลังจากนั้นตัวหนูไม่ได้เข้าไปในห้องแล้วค่ะก็อยู่ทางในห้องของผู้บริหารนะคะ
ค่ะ
เรื่องราวต่อไปหนูก็ ค่ะแต่ก็กลับหนูก็มาอีกทีคือตอนท่านไปแล้วก็เห็นสภาพห้องคือแบบแตกกระจายแก้วเกิลคือท่าน
ค่ะ อืม
ทุบโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแตกกระจายเต็ม
อืม